พอดีญาติวิเป็นเบาหวาน ระดับน้ำตาลสะสมสูงมาก มีวิธีลดระดับน้ำตาลสะสมอย่างไร ชี้แจงมา ได้ครับท่าน ผมเองก็เป็นเบาหวาน ท่านถามถูกคนแล้ว วิธีลดระดับน้ำตาลสะสมก็คือว่ากินให้ถูกชนิด ลดการกินแป้ง เพิ่มการกินโปรตีน ให้กล้ามเนื้อช่วยเผาผลาญไขมัน กินให้ถูกเวลาตรงมื้อ อย่ากินอาหารหลัง2 ทุ่ม มีตัวช่วยคือออกกำลังกายตามวัย กินน้ำมากๆ นอนแต่หัวค่ำ และตัวช่วยที่สำคัญก็คือ IGBerry ตัดหวานตัดมันต่อชีวิต เมื่อ 1 สิงหาผมมีระดับน้ำตาลสะสมเฮโมโกลบิน A1C 7.7% จึงปฏิบัติตัวตามที่ได้กล่าวมาแล้ว พอถึง 7 พฤศจิการวมแล้วประมาณ 3 เดือน ระดับน้ำตาลสะสมเหลือ 6.5 หากสนใจตัวช่วย IGBerry โปรดติดต่อผู้ที่ส่งวิดีโอนี้มา หรือดูจากลิงก์ที่ข้างใต้วิดีโอนี้ครับ ขอบใจที่ชี้แจงวิดีโออยู่หรือเปล่าป๋าถามให้แล้วนะ